สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Channel Free to Play Channel ที่จะช่วยทำให้การเล่นเกมของทุกคนสนุกขึ้นได้โดยที่ไม่จำเป็นต้องเติมเงินนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าใครอยากจะเติมเกม วันนี้ผมมีร้านมาแนะนำ Richman Shop ร้านรับเติมเกมออนไลน์ พร้อมให้บริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง สะดวกรวดเร็วปลอดภัย การันตีด้วยยอดผู้ติดตามในไลน์มากกว่า สามแสน คน และในช่วงนี้นะครับ ทางร้านก็มีบริการใหม่ สามารถเติมเกมแบบผ่อนชำระได้นานสูงสุดถึง สิบ เดือน เมื่อมียอดเติมเงินตั้งแต่ สองพัน บาทขึ้นไปนะครับ นอกจากนี้นะครับ ทางร้านเนี่ยก็ยังรับบริการเติมเกมอื่นๆอีกมากมาย ถ้าใครสนใจก็สามารถแอดไลน์ แอท richman shop หรือจะเติมผ่านทางเว็บไซต์ richman shop dot com ก็เติมได้ตามสะดวกเลยนะครับ เอาละครับ สำหรับคลิปนี้เราก็มาอยู่กันกับเกม Mu Origin สาม Server Global กันอีกแล้วนะครับ ตอนนี้เนี่ยก็แยกไม่ออกเลยนะครับว่าอันไหนหัวฟักทองตัวละคร อันไหนหัวฟักทองประกอบฉากนะครับ ลองดูนะหัวฟักทองประกอบฉากอะ่ะ ผมว่าสีสันมันยังสดใสกว่าที่ผมใส่อีกนะครับผม <laughs> และสำหรับในคลิปนี้นะครับ ผมก็จะพาทุกคนมาแลกของรางวัลฟรีจากกิจกรรม สะสมไอเทมตั๋วกิจกรรมฮาโลวีนนะครับซึ่งต้องบอกเลยว่าของรางวัลที่เราสามารถแลกได้ในรอบนี้เนี่ยก็มีแต่ของดีๆทั้งนั้นเลยนะครับผม และที่สำคัญเนี่ยของรางวัลบางอย่างเราก็สามารถแลกได้มากกว่าหนึ่งครั้งด้วยนะครับ เอาละว่าแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราก็ไปแลกของรางวัลต่างๆกันเลยดีกว่านะครับผม โอเคนะครับ ก่อนที่เราจะไปแลกของรางวัลเนี่ยผมมีข่าวจะมาบอกสักหน่อยนึงนะครับเนื่องจากว่าทางทีมงานของทางเซิร์ฟเวอร์ Global เนี่ยก็ได้ประกาศออกมาทางแฟนเพจแล้วนะครับว่าในการอัปเดต patch ครั้งต่อไปเนี่ยจะมีการนำอาชีพใหม่เข้ามาด้วยเนาะนั่นก็คืออาชีพ Summoner นั่นเองนะครับ บอกได้เลยนะครับว่าเป็นอาชีพที่ผมอยากเล่นมากๆเลยนะแค่เห็นดีไซน์ตัวละครเนี่ยก็ใจละลายแล้วนะครับผมซึ่งผมเนี่ยก็หวังว่ากิจกรรมที่จะเข้ามาพร้อมกับอาชีพใหม่เนี่ยมันจะมีตั๋วเปลี่ยนอาชีพแจกในกิจกรรมด้วยนะครับเพราะว่าตั๋วเปลี่ยนอาชีพที่ผมเคยมีเนี่ยก็เอาไปเปลี่ยนเป็นอาชีพอื่นๆทำคลิปรีวิวให้ทุกคนดูกันหมดแล้วนั่นเองนะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยผมก็ทำได้แค่รอลุ้นแจกฟรีจากกิจกรรมอย่างเดียวนะครับ เอาละครับเดี๋ยวเราเนี่ยมาแลกของรางวัลในกิจกรรมฮาโลวีนกันดีกว่านะซึ่งไอเทมนะครับที่เราจะใช้ในการแลกเปลี่ยนเนี่ยจะมีอยู่แค่สองอย่างเท่านั้นเองนั่นก็คือตั๋วสีม่วงนะครับผมแล้วก็ตั๋วสีเขียวนะ ซึ่งพอมองกลับไปในเซิร์ฟเวอร์เอเชียนะครับเวลาที่มีกิจกรรมแลกเปลี่ยนของรางวัลแบบนี้เข้ามาทีนึงเนี่ยแค่เห็นวัตถุดิบที่เอาไปแลกเปลี่ยนก็เหนื่อยแล้วนะครับมีทั้งน็อตทั้งประแจทั้งไขควงเนาะเยอะแยะมากมายเลยนะครับผมซึ่งก็ได้แต่หวังว่าทางทีมงานเนี่ยจะปรับให้การแลกของรางวัลในเซิร์ฟเวอร์เอเชียทำได้ง่ายขึ้นกว่านี้นะครับ มาเดี๋ยวเรานะครับมาทำการแลกของรางวัลในกิจกรรมกันเลยดีกว่านะ นี่นะครับผมสำหรับของรางวัลทั้งหมดที่เราสามารถแลกได้เนี่ยผมลองคำนวณดูแล้วนะครับเราจะต้องใช้ตั๋วกิจกรรมนะครับอย่างละสองร้อยสี่สิบชิ้นนะครับผมก็คือตั๋วกิจกรรมสีม่วงสองร้อยสี่สิบชิ้นแล้วก็ตั๋วกิจกรรมสีเขียวอีกสองร้อยสี่สิบชิ้นนะครับซึ่งผมเนี่ยก็ได้ทำการฟาร์มแล้วก็หาซื้อจากตลาดกลางมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราเนี่ยมาเริ่มแลกของรางวัลกันเลยดีกว่านะครับผมมาแลกกันที่รางวัลใหญ่นะรางวัลใหญ่อันนี้เนี่ยเราสามารถแลกได้สองครั้งเลยนะครับปกติเนี่ยกิจกรรมก่อนๆเนี่ยจะสามารถแลกได้แค่ครั้งเดียวนะครับแต่ว่ากิจกรรมรอบนี้เนี่ยเราแลกได้ถึงสองครั้งเลยนะ ต่อมานะครับผมก็เป็นกรอบโปรไฟล์ฮัลโลวีนนะครับผมอันนี้เนี่ยสามารถแลกได้แค่ครั้งเดียวนะรู้สึกว่ามันก็จะเพิ่มพลังลบด้วยเนาะต่อมานะครับผมก็จะเป็นกรอบที่เราเอาไว้แชทคุยกันกับเพื่อนๆนะครับก็จะมาในธีมฮัลโลวีนเช่นเดียวกันนะสามารถแลกได้หนึ่งครั้งนะครับผมโอเคนะครับต่อมานะครับผมก็ยังคงเป็นถุงสีส้มเหมือนกันนะและชิ้นนี้เนี่ยเราสามารถแลกได้สูงสุดถึงสี่ครั้งเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ทำการแลกมาให้หมดเลยนะครับผม นี่มีแต่ของดีๆทั้งนั้นเลยนะต่อมานะครับก็เป็นถุงสีม่วงนะครับก็สามารถแลกได้สี่ครั้งเช่นเดียวกัน ก็เหมือนเดิมครับผมทำการแลกให้เรียบร้อยเลย นี่นะครับตอนนี้เนี่ยผมก็ทำการแลกของรางวัลที่แบบว่าน่าจะเป็น rare item มาจนหมดแล้วนะครับมาถึงไอเทมสุดท้ายนะครับที่เราสามารถแลกได้เนี่ยบอกเลยนะครับว่าแค่ผมเห็นเนี่ยผมก็ปวดใจแล้วนะครับภาพติดตาตอนที่สุ่มกาชาวงล้อฮาโลวีนเนี่ยมันยังหลอกหลอนผมอยู่เลยนะครับผมคนบ้าอะไรนะครับสุ่มได้แต่หินตีบวกกับถุงหินธาตุเนาะ rare item มีตั้งเยอะแยะนะครับไม่ค่อยอยากจะออกให้ผมเลยอ่ะมาไม่เป็นไรนะครับถึงแม้ว่ามันจะเป็นแค่ไอเทมกิ๊กก๊อกเนี่ยแต่ก็สามารถแลกได้นะซึ่งเราเนี่ยสามารถแลกได้สูงสุดถึงห้าสิบครั้งเลยนะครับผม นี่นะเดี๋ยวเราก็ทำการแลกไปเรื่อยๆเลยนะครับผมไม่เข้าใจอ่ะว่าทำไมมันถึงให้เรากดแลกทีละครั้งนะทำไมมันถึงไม่มีตัวเลขให้เรากรอกเนาะ เท่ากับว่าผมต้องกดแบบนี้ถึงหนึ่งร้อยครั้งเลยนะเพราะว่ามันสามารถแลกได้สองแบบเนาะเนี่ยครับถุงละอย่างอย่างละห้าสิบชิ้นนะครับผม โอเคนะเดี๋ยวผมจะทำการกดแลกไปเรื่อยๆนะครับ โอเคสำหรับไอเทมชิ้นนี้เนี่ยผมก็แลกครบห้าสิบครั้งแล้วนะเดี๋ยวเรามาต่อกันที่ไอเทมข้างล่างกันบ้างนะครับผมก็สามารถแลกได้อีกห้าสิบครั้งเช่นเดียวกันนะครับ โอเคนะครับตอนนี้เนี่ยผมก็ทำการแลกของรางวัลในร้านค้ากิจกรรมมาจนครบทุกอย่างแล้วนะครับเดี๋ยวเราเนี่ยลองมาเปิดดูกันดีกว่าเนาะว่ามันมีไอเทมอะไรที่น่าสนใจบ้างนะครับ โอเคนะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ถุงสีม่วงกันก่อนแล้วกันเนาะที่เราแลกมาทั้งหมดสี่ถุงนะครับ ของรางวัลที่เราเนี่ยมีโอกาสได้รับนะครับผมก็จะเป็นหินกาชานะครับผมยานปีศาจแล้วก็ตั๋วกาชาเอลนะครับจำนวนห้าชิ้นเนาะแล้วก็จะเป็นหิน อี เอ็กซ์ พี อีกอย่างละหนึ่งร้อยชิ้นนะสามารถเลือกได้ว่าจะเอาเป็นหินกาชายานปีศาจหรือว่าจะเอาเป็นหินกาชาเอลเนาะเดี๋ยวเราลองเปิดดูสักถุงหนึ่งนะครับผม นี่นะครับก็ได้ไอเทมมาเป็นสองอย่างนี้นะ อ่ะไม่เป็นไรนะเดี๋ยวเราเปิดให้หมดก่อนนะครับสำหรับไอเทมถุงสีม่วงตรงนี้เนาะแล้วเราค่อยกดรับของรางวัลทีเดียวนะครับผม นี่นะครับหลังจากที่เรากดรับมาแล้วเนี่ยมันก็จะให้เราเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งนะมันก็จะมีหินที่เอาไว้ใช้อัพเลเวลยานปีศาจนะครับกับหินที่เอาไว้ใช้ในการอัพเลเวลเอลเนาะผมจะแลกเป็นของยานปีศาจแล้วกันนะครับจำนวนสี่ร้อยชิ้นนะครับผม อ่ะเอาไว้ก่อนแล้วกันเดี๋ยวเราค่อยแลกนะนี่นะครับส่วนอันนี้เนี่ยก็สามารถเลือกได้นะครับว่าจะเอาเป็นหินกาชายานปีศาจหรือว่าจะเอาเป็นตั๋วกาชาเอลเนาะสามารถเลือกได้ถึงยี่สิบชิ้นเลยนะครับ อ่ะต่อมานะครับเรามาดูกันที่ถุงสีส้มกันบ้างดีกว่าเนาะว่ามีไอเทมอะไรบ้างนะครับ มีไอเทมขนนกสีส้มหรือเปล่า แล้วก็ขนนกที่เอาไปอัพเลเวลเดี๋ยวเราลองเปิดดูก่อนนะครับผม นี่นะครับนี่มีไอเทมชิ้นนี้นะครับมาให้เราห้าชิ้นนะสี่ถุงเนี่ยก็เท่ากับยี่สิบชิ้นเลยนะครับผมซึ่งในการที่เราเนี่ยจะแลกขนนกสีส้มอันนึงเนี่ยเราต้องใช้ทั้งหมดสี่สิบชิ้นนะครับแต่ว่าแลกมาจากกิจกรรมเนี่ยได้มาทั้งหมดยี่สิบชิ้นเลยนะรวมถึงไอเทมขนนกอันนี้ที่เอาไปใช้อัปเกรดเนี่ยสี่ถุงนะครับก็ได้มาหกสิบอันแล้วก็ได้ขนนกอันนี้มาอีกสี่ร้อยชิ้นนะครับก็เรียกได้ว่าคุ้มสุดๆเลยนะครับผม โอเคนะต่อมาน่าจะเป็นไฮไลท์ของกิจกรรมในรอบนี้แล้วนะครับก็จะเป็นถุงอันนี้นะ Miracle Pack นะครับผมของรางวัลที่ได้เนี่ยก็จะคล้ายๆกับถุงสีม่วงเมื่อกี้เลยนะ แต่ว่ามันจะมีผลไม้ปีศาจด้วยนะครับผม มันจะมีตั๋วกาชาเนาะแล้วก็ผลไม้ปีศาจพร้อมกับหินเขียวอีกห้าแสนนะเดี๋ยวเราลองเปิดดูนะครับผม นี่นะครับผมได้หินเขียวมาห้าแสนผลไม้ปีศาจมาหนึ่งอย่างนะสามารถเลือกได้เนาะแล้วก็หินกาชาอีกสิบชิ้นนะครับสองถุงเนี่ยก็เท่ากับว่าได้คริสตัลเขียวนะมาหนึ่งล้านแล้วก็ได้ผลไม้ปีศาจมาสองชิ้นเนาะรวมถึงนะครับได้หินกาชามาอีกยี่สิบนะครับผม นี่นะก็เท่ากับว่าของรางวัลที่เราเปิดได้นะครับก็เลือกเอาเลยนะผมจะเอาเป็นหิน อี เอ็กซ์ พี ที่เอาไว้ใช้ในการอัพยานปีศาจเนาะจำนวนสี่ร้อยชิ้นนะครับผมโอเคนะครับต่อมาเนี่ยพอมันเป็นกาชาเนี่ยผมจะเลือกเป็นหินกาชายานปีศาจแล้วกันนะครับจำนวนสี่สิบชิ้นเพราะว่าตั๋วกาชาเอลเนี่ยเราสามารถฟาร์มได้ทุกวันวันละอย่างน้อยก็สามชิ้นแล้วนะครับแต่เจ้าหินกาชาเอลเนี่ยเราต้องซื้อในร้านค้านะชิ้นละสองร้อยเพชรนะครับผมซึ่งฟาร์มได้แค่วันละชิ้นจากกิจกรรมรายวันนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราแลกหินกาชายานปีศาจน่าจะคุ้มกว่านะครับผม นี่นะครับก็แลกมาเลยสี่สิบชิ้นนะครับ ตอนนี้เนี่ยผมก็มีหินกาชายานปีศาจนะครับ อยู่ทั้งหมด หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ ชิ้นแล้วนะ ถ้าสมมุติว่ากิจกรรมเข้ามาเนี่ยผมก็น่าจะสุ่มได้ประมาณ สองร้อย ครั้งเลยนะครับผม ก็เป็นอะไรที่ดีมากๆเลยนะ ต่อมานะครับผมก็เป็นไอเทมที่ผมไม่อยากจะเปิดเลยนะ <laughs> เห็นแล้วก็ท้อนะครับผม แจกมาอย่างละ หนึ่งร้อย ถุงเลยนะ ก็ ก็แจกเยอะอยู่นะครับผม เอาจริงๆมันก็ดีแหละ เพราะว่ามันสามารถเอาไปอัพเลเวลได้นะครับผม เอาเป็นวัตถุดิบนะ โอเคนะครับ ต่อมาเนี่ยเดี๋ยวเรามาเปิดใช้งานโปรไฟล์นะครับ แล้วก็กรอบแชทกันดีกว่านะ รู้สึกว่าตรงเนี้ยมันเพิ่มพลังด้วยเห็นไหม ได้พลังมาอีกหนึ่งร้อยแปดสิบนะครับ กรอบแชทก็ได้มาอีกหนึ่งร้อยยี่สิบ สองอย่างรวมกันได้พลังเพิ่มมาสามร้อยนะครับ โอ้โห เพิ่มเยอะอะไรขนาดนี้นะครับผม นี่เดี๋ยวเราไปอัปเกรดอย่างอื่นกันด้วยดีกว่านะ พวกขนนกแล้วก็พวกยานปีศาจเนาะ ไหนๆมันก็แจกมาแล้วเนี่ยก็เอาสักหน่อยนะครับ ส่วนอันนี้ผลไม้ปีศาจนะครับ เราสามารถเลือกได้ว่าจะเอาเป็นผลสีม่วงนะครับ หรือว่าผลสีเหลืองเนาะ เดี๋ยวผมขอดูก่อนแล้วกันนะ นี่นะครับ เข้ามาที่ฟังก์ชัน Character นะครับผม แล้วก็เลือกมาที่ผลไม้ ผมแลกผลไม้สีม่วงมาแล้วครั้งหนึ่งอะนะ ก็จะได้เป็นเลือดพลังชีวิตพลังโจมตี damage เพิ่มขึ้นนะครับ ก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมจะแลกเป็นสีม่วงหนึ่งชิ้น แล้วก็สีเหลืองหนึ่งชิ้นแล้วกันนะ ผมอยากจะรู้เหมือนกันว่าสีเหลืองเนี่ยมันจะได้ status อะไรเพิ่มเนาะ นี่นะครับผมก็อย่างละชิ้น สีม่วงหนึ่งชิ้น สีเหลืองหนึ่งชิ้นนะครับผม ถ้าสมมุติว่ากิจกรรมมันมีให้แลกแบบนี้ก็ดีนะครับผม เพราะว่าไอ้พวกผลไม้พวกนี้เนี่ยมันจะได้จากกิจกรรมพวก season pass เนาะ ซึ่งผมเป็นสายฟรีอ่ะผมก็ไม่ได้อยู่แล้วนะครับผม นี่นะ อันนี้เพิ่ม damage นะครับผม damage increase ส่วนสีเหลืองนะครับ เพิ่มอะไรบ้าง อ๋อ สีเหลืองเพิ่มเป็นโบนัสพลังชีวิตเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับผม ก็ถือว่าดีนะ มีประโยชน์นะครับ แล้วก็อันนี้ก็เป็นกรอบโปรไฟล์นะครับผม นี่กรอบโปรไฟล์ฮาโลวีน แล้วก็เป็นแชทนะครับผม แชทฮาโลวีน เราก็สามารถเลือกใช้งานได้นะครับ ตรงนี้ก็ไม่มีอะไรเนาะ เป็นแค่ของตกแต่งนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวเราเนี่ยจะมาทำการอัปเกรดเพิ่มพลังกันสักหน่อยดีกว่าเนาะ สำหรับปีกอันแรกตอนนี้ก็ตัน สี่ร้อย แล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาอัพอันนี้ดีกว่า ผมจะอัพอันนี้ให้ได้ สี่ร้อย นะครับผม ดูดิ พออัพครั้งหนึ่งเนี่ยมันใช้ขนนก หกสิบ ชิ้นเลยนะ ก็เป็นอะไรที่เยอะมากๆเลยนะครับผม โอเค ต่อมาเดี๋ยวเราไปอัพเลเวลของเจ้าปีศาจกันบ้างดีกว่านะ อืม ผมอัพของมังกรดีไหม ผมอัพของตัวนี้ก่อนดีกว่า เพราะว่าตัวนี้เนี่ยพออัพแล้วมันได้ Attack Bonus เพิ่มเนาะ ก็เดี๋ยวเราอัพไปเลยแล้วกันนะครับผม สี่ร้อย ชิ้นน่าจะได้ประมาณสัก ยี่สิบ กว่าเวลนะครับผม จาก สองร้อย นะครับ เพิ่มมาเป็นเท่าไหร่ สองร้อย ยี่สิบสี่ สองร้อยยี่สิบแปดนะได้มา สี่ร้อย ชิ้นนะครับ ก็กลายเป็น สองร้อยยี่สิบแปด เดี๋ยวผมใช้หินเขียวซื้อเพิ่มหน่อยเนาะ มันจะได้โบนัส Attack เพิ่มอีกประมาณ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ นี่จาก สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ก็เป็น สิบเอ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เนาะ นี่นะครับ พลังรวม ไอ ดี นะครับ ก็อยู่ที่ สามล้านสองหมื่นห้าพันเจ็ดร้อยเก้าสิบแปด นะครับผม ก็ทะลุ สาม ล้านขึ้นมาได้นี่ก็ถือว่าน่าพอใจแล้วนะ โอเคนะครับ ก็จบกันไปแล้วสำหรับคลิปรีวิวการแลกของรางวัลกิจกรรมฮัลโลวีนนะครับ บอกได้เลยว่าคุ้มมากๆเลยนะ เอาแค่หินกาชายานปีศาจจำนวน สี่สิบ ชิ้นเนี่ย มันก็คุ้มแล้วนะครับผม ยังไม่รวมพวกวัตถุดิบต่างๆที่เราสามารถเอาไปอัปเกรดได้อีกตั้งมากมายนะ พอเห็นแบบนี้แล้วเนี่ย ก็อยากให้กิจกรรมแลกเปลี่ยนแบบนี้มาทุกสัปดาห์เลยนะครับผม แล้วก็เหมือนเดิมนะครับ หากมีข้อมูลอะไรที่ผมแนะนำผิดพลาดไป ก็สามารถคอมเมนต์แนะนำในที่ด้านล่างคลิปเลยนะครับขออย่างเดียว คอมเมนต์กันด้วยความสุภาพก็พอ และถ้าใครนะครับ อยากจะสนับสนุน Channel Free to Play ก็สามารถทำได้โดยการกดปุ่มติดตาม แล้วก็กดปุ่มกระดิ่ง เพียงเท่านี้ก็เพียงพอแล้วนะครับ และสำหรับคลิปนี้เนี่ย ผมขอตัวก่อนแล้วกัน แล้วพบกันใหม่ในโอกาสต่อๆไปครับ